นะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตทีนี้อีกแล้วนะทีนี้ก็คือ ลั่นมากนะตอนนี้นะครับก็คือไปเร็วนะผมว่า แป๊บๆนี่คือแบบ ไปเร็วมากนะครับตอนนี้ก็ได้ overboost เพิ่มขึ้นอีกแล้วนะ ปึ๊บ แต่ผมไม่รอนะเดี๋ยวผมจะ แลกเลย นะ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ นี่ overboost 10ไปแล้ว แป๊บแป๊บ overboost 10ไปแล้วเนี่ย ไหนดูสิ นี่2ดาวผมยังไม่ครบเลยเนี่ย นามิน่าจะใกล้แล้ว นามิน่าจะบูตตันตัวต่อไปขาดอีก300เอ้ย450เอ๊ะ436มีแค่นิดเดียว ไอ้พวก2ดาวพวกนี้เดี๋ยวผมมาไล่ทำอยู่แล้วนะ ไล่ทำไปทีละหน่อยนะครับ ว่าตอนนี้เศษอาบู2มันก็แบบ ไม่ค่อยจะมีนะ เราจะได้เพชรอีก2เพชรใช่ไหม แต่ที่จริงก็น่าซื้อหีบแล้วเนี่ย นี่ถ้าผมซื้อหีบทุกวันนี้น่าจะเร็วกว่านี้อีก วันละ1เพชรให้4หีบ ก็โอเคอยู่นะ ไม่ใช้เพชรแล้วก็ รีหีบเรื่อยๆแต่ก็เก็บไว้ดีกว่า เพชรนึงก็มี มีคนถามว่า EX ผมมีเท่าไหร่ละผมมี7นะใช่ไหม4 5 6 7 8 8 EX ดิ มี8นะครับ8 EX เดี๋ยวซับผมให้ดูนะตอนนี้คือแบบ ซับดำผมคือไปเร็วมากนะ เนี่ย150แล้วนะครับ ขนาดที่ใช้กราฟนะถ้าไม่ใช้กราฟนี่คือ154นะครับ ถ้าไม่ใช้เจดำอีกนี่คือ สมมติเนาะ ถ้าไม่ใช้เจดำแล้วใช้สีดำอีกนะ แบบหนวดดำมาใหม่เนี่ยแล้วเอาแทนเนี่ยโอ้โห ซับโคตรลั่นนะ154.5เองเหรอหรือว่าจะได้มากกว่านี้เนี่ย ผมบอกได้เลยว่า ลั่นมากนะตอนเนี้ย เยอะกว่าซับดำไอดีเก่าผมอีกมั้งเนี่ย ไป จริงถ้าทำ ก็น่าจะได้นะแต่คือ มันเป็นตัวดีเจนะดิ ต้องรอเก็บเศษอีก แค่ทำไอ้เลลี่ดีเจนตัวเดียวนี่ผมก็เหนื่อยตายแล้วนะ กว่าจะได้แต่ละเศษอะ นี่อยู่ในช็อปเปอร์ เฮ้ย ผมลองจะ auto ดิ จะไป auto ก็ได้ แท็กก็แบบ เหลืองๆเยอะนะรอแอตลาส เวล100รู้กันเลยรู้มือเลย ขาดอีก168เศษ เอาได้แล้วปะ นี่เราไปช่องหนึ่ง พรุ่งนี้ก็ได้อีกช่อง นี่ก็เก็บไปเรื่อยๆนะ ไม่รีบเว้ยมาเลยกันดิ น้องงูผมก็วิ่งอยู่นะครับแต่ว่าผมก็คงไม่น่ารีบปลดไม่น่ารีบเอาออกเร็วๆเนี้ยเพราะว่า มันยังไม่บูท2นะ ไม่บูท1อยู่อะแล้วผมรอบูท2แล้วผมเอาไปเล่นนะ379ยัดได้แล้วปะ ยัดได้เลยแต่ว่าผมยังไม่ยัดนะประหยัดเศษทองด้วย ตอนแรกกะจะยัดขึ้นเลยนะ แต่ว่าแบบ มันยังไม่มีเศษพออัพบูท2อยู่ดีอะคือผมอัพไปผมก็ยังไม่ได้เล่นไงเพราะว่าเศษอัพบูท2มันก็ยังไม่ถึงอะ น่าต้องรอพาร์ทคูณ2มาเลยรอบเนี้ยเพราะว่า กว่าจะขึ้นน่าจะอีกนานอยู่ ท่านต่ำๆนี่น่าจะต้อง3 part แล้วมั้ง กว่าจะขึ้น คูณ2ได้น่าจะ3 part แต่ถ้ามี boost ไม่ใช่ถ้ามีคูณ2มาก็อาจจะเร็วกว่านั้น ผมก็งงว่าทำไมเกมไม่เอาคูณ2อีเวนต์มาสักที ผมก็จะได้เติมนะ แล้วแต่ละวันผมแลกเป็น นี่อะทุกคน ผมแลกเงินแล้วก็ แลกสีดำอย่างเดียวละเพราะว่าตอนนี้ แค่เราผมเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็คิดว่า แต้มผมมันเริ่มไม่พอแล้ว ผมก็เลยไปแลก3ดาว3ตัว3ดาวที่จริงไม่จำเป็นต้องรีบแลกแบบทุกตัวนะ เมื่อก่อนผมแบบ เร่งเวลาทุกตัวไงถ้าไม่ได้แลก4ดาวมันก็แลก3ดาวได้แหละถ้าคุณแลก4ดาวด้วยผมก็ไม่แนะนำให้แลก3ดาวหมดนะเพราะว่ามันจะใช้ทรัพยากรแบบเยอะเกินนะ มันจะแบบว่า ไม่เหลือมาถึง4ดาวไง ที่ผมก็ตัดสินใจอยู่ว่าผมจะแลกไอ้นี่ด้วยไหมโคล่า พอแลกโคล่าแล้วพอเรา ได้โคล่ามาอย่างเงี้ยมันก็จะเวลขึ้นเร็วมากนะ แต่ผมก็บอกว่าตอนเนี้ยแต้มอีเวนต์ผมมันไม่พอแล้วผมก็เลยเอาแลกแค่4ดาว2ตัวไปแล้วกันนะ ส่วนในตัวนี้ก็ ไว้ในอนาคตก่อน ไม่รีบนะครับ จริงๆถ้าได้อีกตัวหนึ่งมานี่คือแบบ5ตัวเลยนะ แต่จริงๆ4ตัวก็ได้นะ ที่ผมซ้ำๆไปอยู่แล้วป่ะ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตทำซับแบบอยากรู้เหมือนกันนะ1โอเค4ตัว ปึ๊บ4โอเค ครบ แบบว่าไม่สน เขาเรียกว่าไงนะ ไม่สนสีอะเพราะว่าสีดำมันไม่สนสีอยู่แล้ว ให้ทำเป็นโซออนนะ อ๋อแต่ Attacker โลกใหม่ก็ยังไม่พอ เอาแทน โหอะไรเนี่ยเอท นี่นะ โอเคผมแค่ทำไว้เฉย แต่ผมมองว่า เอาแค่ซับหลักก็ได้นะ Attacker กับ เนี่ย Attacker กับโลกใหม่อ่ะ ขนาดแค่ทำ2ซับนี้ผมก็ยังทำไม่ไหวเลยนะครับ ทำมันเขาเรียกว่าไงแค่ทรัพยากรเยอะอะอัพตัว4ดาวบูท2อ่ะถ้าไม่เติมพาร์ทมันก็ เป็นชาตินะ แล้วผมก็ต้องเลือกตัวยัดด้วยนะไม่งั้นมัน เสียทรัพยากรฟรีอ่ะ แล้วก็ทำไว้แบบ ขำๆนะไม่น่าได้ใช้เร็วๆนี้หรอกไอโซออนเนี่ย เดี๋ยวรอดูเลย ไม่รู้จะเปิดได้เปล่านะแต่ขอให้ได้เถอะ ตัวสีดำ เดี๋ยวจะไปวิ่งจนขึ้นมูส3เหมือนกับไอ้เจ้าดำเลยเจ้าดำนี่ก็กำลังวิ่งอยู่นะ เหลืออีก510เศษ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้มาอัปเดต ให้ดูเนาะ จริงเหรียญมันก็ เพิ่มมาแค่นิดนึงนะ มีเหรียญของน้องงู เพิ่มขึ้นมานี่ สร้างความเสียหายให้ศัตรูกลายเป็นหินอันนี้ก็ เป็นเรื่องขำๆนะแต่ว่าน้องงูผมจะบางมากนะครับบางแต่บางกรอบเลยอะไม่มีเดฟเลยนะ แต่ผมก็สลับได้อยู่ดีนะ เพราะผมมีเซตเดฟอยู่นี่ ผมมีเซตแบบ ป้องกันชีวิตป้องกันเนี่ยแล้วก็ ป้องกัน160นะครับป้องกัน70นั่นแหละนะ ช่องหน้าจริงๆผมอยากได้เลือด24 3ช่องมาโจ รู้ในอนาคตเกมจะออกมาอีกมั้ยหรือเปล่า เลือด24 3ช่อง ผมรออยู่ เหรียญก็โอเคนะตอนนี้ แล้วมีออฟเหรียญผมเหลือเยอะด้วยแล้วก็เดี๋ยวรอค่อยโยกทีเดียวนะครับ โยกกับเหรียญที่ใช่ยังไงผมก็ชอบนะครับ <laughs> โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ